สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Adventure
Adventure เพิร์ลกับ
Peak
พีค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 
วันนี้ครับเราอยู่ที่สยามสถานที่ฮิตของวัยรุ่น
เนาะเราก็ขอเปิดที่สยามก่อนเลยแล้วกัน
ใช่เพราะเราเป็นวัยรุ่นฮะ เหมือนเกาหลีนะ feel แบบได้
สยามอะผมไม่ได้มานานละคุณยังจำทางมันอยู่ได้ฮะ
เฮ้ยผมจำได้ คือต้องบอกก่อนว่าสยามนี่คือมาตั้งแต่ประถมอะมาเรียนพิเศษ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีมิลพลัสคุณทันไหม
คุ้นๆเฮ้ยแต่ผมมีความทรงจำเหมือนกันนะกับสยามเนี่ย
อ่ะว่าไง
เด็กๆตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ต้องฮิตเจาะหูกันใช่ไหม
คุณก็มาเจาะที่นี่
ใช่
นอกจากเจาะหูแล้ว มันจะมีมิสเตอร์เช็คคุณเคยกินไหม
เฮ้ยผมชอบ
มิสเตอร์เช็คอยู่ตรงบายพาส
คุณรู้ป่ะมิสเตอร์เชคคือชาไข่มุกเจ้าแรกๆที่เข้ามาในไทยนะ
ใช่ครับ ก็เป็นเจ้าน่าจะเป็นเจ้าแรกที่ผมกินเหมือนกัน สยามสแควร์วัน
Square One แล้ว Square Two อยู่ไหน
สแควร์ทูยังไม่สร้าง เดี๋ยวรอก่อนเซ็นเตอร์พอยต์สยาม คุณรู้ไหมว่านี่ตรงนี้เลยลานตรงนี้ นี่ชี้ให้ดูตรงนี้นะ ผมนี่มันมาตีกลองอยู่ตรงนี้นะ
พี่ทำไมอ่ะ
<laughs> ถ่าย MV ถ่ายซีรีส์เรื่องแรก ผมเคยมาเรียนพิเศษตรงนี้เลย เป๊ะ นี่ไงบายพาสอ้าว ไม่มีแล้วมิสเตอร์เช็คไม่มีแล้วมิสเตอร์เช็คไม่มีแล้วอ่ะ แต่มันเปลี่ยนไปเยอะมากเนี่ย คือเรารู้สึกเหมือนเราเป็นคนแก่เหมือนกันนะคุณ
ใช่นี่อินเตอร์ตรงนี้แล้วเมื่อก่อนตอนที่เวลามากินต้องเดินไปไง
ตอนนั้นเลยเหรอ
ตอนนั้นเลย
ตอนนั้นเลยฮะ อย่างนี้เลย
เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วปะ
เดินอย่างเงี้ย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
จริงปะไม่น่ารอดมาถึงตอนนี้นะ แล้วต้องสั่งอะไรถ้ามาที่นี่
ผมสั่งนี่เลย หมูกระเทียมไข่ดาว ง่ายๆ ไม่มีผัก
อ๋อนั่นมันเขียนอยู่เลยซิน1961
2524
ว้าว ไปหาเดินดูอะไรช้อปปิ้งไหม
โอเคครับไปงั้นเดี๋ยวไปดูร้านเสื้อผ้ากัน แล้วอย่าให้เห็นว่าไม่ซื้อนะ